หลวงพ่อน้อย เตชปุญโญ ท่านเกิดที่บ้านหนองโพท่านได้รับการศึกษาตามที่หลวงพ่อเดิมได้จัดขึ้นในสมัยนั้นคือชั้นประถมสามเมื่อเรียนจบก็ไปช่วยพ่อแม่ทำไร่ทำนา พออายุครบ ยี่สิบ ปีก็อุปสมบทที่วัดหนองโพ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ท่านจำพรรษาอยู่ที่วัดหนองโพ เรียนและสอบได้นักธรรมชั้นโทและได้ไปเรียนธรรมพระปลอดจากหลวงพ่อวา วัดหัวหวายหลวงพ่อน้อยท่านเป็นคนละเอียดถี่ถ้วน เขียนหนังสือขอมได้สวยงามเรียบร้อยหลวงพ่อเดิมจึงเรียกใช้ใกล้ชิด หลวงพ่อเดิมมอบให้เป็นผู้ลงอักขระพระเครื่องตะกรุดและยันและทำหน้าที่เลขานุการหลวงพ่อเดิมในตำแหน่งเจ้าคณะอำเภอพยุหคีรีเมื่อหลวงพ่อเดิมอายุมากขึ้นท่านจึงลาออกจากเจ้าอาวาส หลวงพ่อน้อยจึงรับตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดหนองโพและเป็นเจ้าคณะตำบลหนองโพ ท่านมรณะเมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสามสิบสาม สิริรวมอายุ แปดสิบสอง ปี หกสิบสาม พรรษา